โอเคครับ เจอกันอีกแล้วพี่น้อง คลิปนี้ครับก็มาอยู่กับโคมาสูครับ ทีมงานช่างตูครับ ขับเองเลยนะพี่น้องนะ แก่ขับเองเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปจวดกับคันนี้หรือเปล่า ก็วิ่งจวดกาดครับ เดี๋ยวเราไปหาขึ้นรถไปก่อน มีใครนั่งด้วยไหม เราไปดูหน้างานครับ ไปนั่งรถกันหน่อยสักคลิป ยังวะ หามัน ขึ้นรถดีกว่า เปิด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  เห็นไหมนี่ โอ้ย ระบบคนเปิดให้ จดการด โอ้ มักหมอลำเลยเนี่ยโอ้ รถสอสอ โอ้สาว นี่ครับลงไปแล้ว อ้าวดำดำ ย้อนเสียงแหละพี่น้อง นี่ครับหน้างาน เป็นเดียวสี่เจ็ดครับดัน รู้ไปยังไงมายังไงนี่ ตัวนี้นี่ไม่ใช่เครื่องร้อยสิบเจ็ดนะพี่น้องเป็นร้อยยี่สิบครับ จวดแรง เครื่องท้ายเอฟ ไม่รู้ไปยังไงมายังไง โอ้ แรงแรงแรง ทุกตุ่มยีซะเลย หาขว ดูน้ำเลยพี่น้องเออ เยอะเลย อืม จดจ่าครับโอ้ปลายท่อไหม หันออกแบบนี้เลยครับ ควันจะออกเร็ว ควันออกเร็วครับหันออกนี้ น่าจะดันสองไฮนะ โอ้เสียงนี่บีดจัดเลยครับ น่าจะสูตรเทอร์โบหรือเปล่าท่อเนี่ย พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะ อีกสักสองวันครับสักสองวันเสร็จพอดี อืม เหมือนฝนจะตกอยู่เลยอย่าเพิ่งตกเด้อพี่น้องเด้อฝนนี่ ตกมาเนี่ยก็ เข้าไม่ได้ มันเข้าได้อยู่แต่ว่า บ่อดินวิ่งไม่ได้ ดินนี้มันดินทรายครับ แข็ง อืม ไถจักหน่อย ดันไม่เข้าครับ โอ้ เอฟ แซด เออ X X Y Z เออ F Y Z สิบสองล้อ โอ้ นี่นี่นี่ ดำได้ดำได้ดำได้เด้นั่น รูปดำได้ครับ แรง โควิดครับพี่น้อง ใส่แมสกันหน่อย ผมก็ไม่ได้เอา แมสมาแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรครับอยู่ไกล จากคนอยู่ ส่วนมากไปถ่ายคลิปนี้ก็จะใส่หมวกครับใส่แมสนี่พูดไม่รู้เรื่องแน่นอน แล้วก็อย่าดราม่าครับ ป้องกันให้ดีที่สุดครับ ใส่ก็ดีครับแต่ว่าเวลาใส่ก็ดึงลงครับดึงลง ให้พูดชัดเจนนิดนึงครับ เอาไถหน่อยไถหน่อย อืมต้องกวนาซิ่งหน่อย โอ้เสียงท่อนี่เพราะมากครับ หันออกข้างแบบนี้เลยนี่ท่อ ใส่ดังๆแบบนี้ก็ ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นะ รำคาญครับเวลาเหนื่อยๆมาร้อนๆมาเหนื่อย ร้อนรำคาญ ถ้าเงียบก็ไม่สนุกอีก ทำไงได้ครับใจมันรักจากท่อดังเหมือนเขา ใส่แล้วก็ อดทนครับ ดันดินก็น่าจะกองห้าสิบบาทครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ สามสิบบาทสี่สิบบาท ห่อนทว่าบานโอ้ยรถดำกันนานมาก วิ่งกันสามคันครับไปกับ ประมาณ สี่กิโลนิดๆครับสี่ห้ากิโล ตัวนี้ทำ ท่อระบายแรงดันเรียบร้อยครับ แรงดันคานหน้า ถ้าไม่ทำนี่ซีลหน้ารั่วแน่นอนครับรั่วเร็วมาก ศูนย์เขาแนะนำมาเนี่ยให้เปิดทุกเย็นครับเปิดที่ตรงที่เติมน้ำมัน คานหน้าครับพี่น้องแต่ว่า คนเราก็ไม่ได้เปิด บ่อยขนาดนั้นครับ ไม่ได้เปิดทุกวัน บางทีมันก็ลืมเป็นได้ครับคนเรา ดันไม่ทันแน่นอนครับถ้าดันแบบนี้ โอ้มาแล้วครับเนี่ย ไปถึงที่เหมือนกันครับสี่สูบเราก็จดจานเหมือนกันครับพี่น้อง วิ่งแบบนี้วันละห้าหกร้อยสบาย ไม่ได้วิ่ง น้ำมันเป็นพันเหมือนทีมงานหกสูบนะ หกสูบก็กิน นี่ จดจาด ฟาดบึม เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวมามาอัปเดตหน้างานใหม่ครับ หน้างานทีมงานช่างตู เอาเดี๋ยวเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ